กระแสดราม่าระอุในโลกโซเชียลอาเซียนปะทุขึ้นอีกครั้ง หลังเกมวอลเลย์บอลหญิงที่สาวไทยโชว์ฟอร์มแกร่ง เอาชนะทีมชาติเวียดนามได้อย่างเด็ดขาด จนทำให้ความหวังและความฝันของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามต้องพังทลายลงต่อหน้าต่อตา เสียงคอมเมนต์จากฝั่งเวียดนามหลั่งไหลออกมาอย่างร้อนแรง ทั้งผิดหวังเจ็บปวดเสียดสีไปจนถึงยอมรับความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ว่ากำแพงที่ชื่อว่าทีมชาติไทยยังสูงเกินจะก้าวข้ามโดยเฉพาะประโยคที่ถูกพูดถึงอย่างมากในหมู่แฟนกีฬาอาเซียนว่าไม่มีตู้เย็นไม่มีวันชนะไทย ซึ่งสะท้อนความแตกต่างด้านมาตรฐาน ระบบการพัฒนาและความต่อเนื่องของทีมชาติไทยได้อย่างเจ็บแสบ เกมนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดาแต่เป็นชัยชนะที่ตอกย้ำภาพจำเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าไม่ว่าทีมชาติเวียดนามจะพัฒนาเร็วแค่ไหนจะมีดาวรุ่งหรือผู้เล่นตัวความหวังอย่าง สี่ที ที่ถูกยกย่องว่าฟอร์มดีที่สุดในรุ่น ฟอร์มท็อปฟอร์มแรงเพียงใดสุดท้ายเมื่อเจอกับสาวไทยในเกมสำคัญ เวียดนามก็ยังไม่อาจฝ่าด่านนี้ไปได้อยู่ดี ความพ่ายแพ้ครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของคะแนนในสนาม แต่เป็นบาดแผลทางความรู้สึกของแฟนบอลเวียดนามจำนวนมากที่เชื่อว่า ครั้งนี้อาจเป็นครั้งของเรา แต่ความจริงกลับโหดร้ายกว่าที่คิด ตลอดหลายปีที่ผ่านมาวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามถูกพูดถึงในฐานะทีมที่กำลังมาแรง มีพัฒนาการก้าวกระโดดมีผู้เล่นรูปร่างสูงใหญ่แข็งแรงและมีพลังการตบที่น่ากลัวโดยเฉพาะ สี่ที ที่ถูกยกให้เป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ เป็นความหวังเป็นตัวแทนของความฝันที่จะโค่นทีมไทยให้ได้สักครั้ง แต่ทุกครั้งที่ทั้งสองทีมเผชิญหน้ากันภาพเดิมก็กลับมาอีกครั้งไทยยังคงเป็นฝ่ายควบคุมเกมอ่านเกมขาดเล่นอย่างมีวินัยและใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมมานานกว่าบทขยี้คู่แข่งจนอยู่หมัด คอมเมนต์จากแฟนเวียดนามหลังเกมสะท้อนอารมณ์ที่หลากหลาย บางส่วนยังคงโกรธเคืองและไม่ยอมรับผลการแข่งขันโทษกรรมการโทษจังหวะโทษดวงหรือแม้แต่โทษระบบการแข่งขันแต่ในขณะเดียวกันก็มีไม่น้อยที่เริ่มยอมรับความจริงอย่างตรงไปตรงมาว่าทีมไทยยังเหนือกว่าในหลายมิติทั้งความนิ่งความหลากหลายของเกมรุกเกมรับที่เหนียวแน่นและที่สำคัญคือสภาพจิตใจในเกมใหญ่ซึ่งเป็นสิ่งที่เงินหรือพลังหนุ่มสาวไม่อาจซื้อได้ในเวลาอันสั้น ประโยคไม่มีตู้เย็นไม่มีวันชนะไทยกลายเป็นไวรัลทันทีเพราะมันไม่ได้หมายถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าจริงๆแต่เป็นการเปรียบเปรยถึงระบบการสนับสนุนการดูแลนักกีฬาโภชนาการวิทยาศาสตร์การกีฬาและโครงสร้างพื้นฐานที่ไทยสร้างมาอย่างยาวนานในขณะที่เวียดนามแม้จะพัฒนาเร็วแต่ยังขาดความพร้อมในรายละเอียดเล็กๆที่รวมกันแล้วสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาลในระดับสูงสุดความเห็นนี้จึงไม่ใช่การดูถูกแต่เป็นการสะท้อนช่องว่างที่ยังต้องใช้เวลาความอดทนและการลงทุนระยะยาว สำหรับ สี่ที แม้จะเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแสดงศักยภาพเต็มที่ตบหนักตบคมและสู้กับแนวรับไทยอย่างไม่ยอมแพ้ แต่เมื่อมองภาพรวมของทั้งเกมจะเห็นชัดว่าการแบกทีมเพียงคนเดียวไม่อาจเอาชนะระบบทีมที่แข็งแกร่งได้ ไทยมีผู้เล่นที่สามารถเปลี่ยนบทบาทกันได้ตลอดเวลา มีตัวสำรองที่ลงมาแล้วไม่ทำให้คุณภาพเกมตก มีการประสานงานที่รู้ใจกันโดยไม่ต้องมองหน้า ซึ่งเป็นผลจากการเล่นร่วมกันมาอย่างยาวนานในระดับนานาชาติ ความเจ็บปวดของแฟนเวียดนามจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลก เพราะทุกความพ่ายแพ้สะสมกลายเป็นความคับข้องใจ ยิ่งแพ้ไทยซ้ำแล้วซ้ำเล่ายิ่งทำให้คำว่า ตลอดชาติ ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอีกครั้ง เหมือนเป็นคำสาปที่ยังไม่ถูกปลด แม้ยุคสมัยจะเปลี่ยนผู้เล่นจะเปลี่ยนโค้ชจะเปลี่ยนแต่ผลลัพธ์เมื่อเจอไทยในเกมสำคัญกลับยังเหมือนเดิม ในมุมของแฟนไทยชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องที่ทำให้หลงระเริง แต่กลับเป็นเครื่องเตือนใจว่าความสำเร็จไม่ได้มาเพราะโชคช่วย หากมาจากการทำงานหนักความมีวินัยและการพัฒนาที่ไม่เคยหยุดนิ่งสาวไทยต้องเผชิญแรงกดดันมหาศาลในทุกครั้งที่ลงสนาม เพราะถูกคาดหวังให้ชนะอยู่เสมอ แต่พวกเธอก็ยังรักษามาตรฐานและจิตใจที่แข็งแกร่งเอาไว้ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่คู่แข่งหลายชาติยังตามไม่ทัน เสียงจากแฟนเวียดนามบางส่วนเริ่มเปลี่ยนโทนจากความโกรธเป็นความหวัง แม้จะผิดหวังกับผลการแข่งขันแต่ก็ยอมรับว่านี่คือบทเรียนสำคัญ เป็นเครื่องสะท้อนว่าทีมยังต้องพัฒนาอีกมาก หากต้องการก้าวไปสู่ระดับเดียวกับไทยอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ชนะในบางแมตช์เล็กๆ แต่ต้องชนะในวันที่กดดันที่สุด วันที่เดิมพันสูงที่สุด การแข่งขันครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เกมวอลเลย์บอล แต่เป็นภาพสะท้อนของการเดินทางที่แตกต่าง ไทยเดินบนเส้นทางของความต่อเนื่อง ความอดทน และการวางรากฐานระยะยาวขณะที่เวียดนามกำลังเร่งสปีดไล่ตาม ด้วยพลังความฝันและความกระหายชัยชนะแต่เส้นทางนี้ไม่มีทางลัดไม่มีทางข้ามขั้นความพ่ายแพ้ในวันนี้อาจเจ็บปวด แต่หากนำไปสู่การเรียนรู้และพัฒนาอย่างจริงจัง วันหนึ่งช่องว่างนี้อาจแคบลงได้ อย่างไรก็ตามสำหรับค่ำคืนนี้สำหรับเกมนี้สำหรับความทรงจำครั้งนี้ความจริงก็ยังคงชัดเจนสาวไทยยังคงเป็นด่านสุดโหดที่เวียดนามไม่อาจผ่านไปได้ง่ายๆต่อให้ สี่ที จะฟอร์มท็อปต่อให้ความหวังจะสูงแค่ไหนเมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นกระดานคะแนนก็ยังบอกเรื่องราวเดิมเรื่องราวของความฝันที่ยังไม่เป็นจริงและความเจ็บปวดที่ต้องกลืนลงไปอีกครั้ง ท้ายที่สุดแล้ววอลเลย์บอลก็ยังคงเป็นกีฬาเป็นการแข่งขันที่มีแพ้มีชนะความพ่ายแพ้วันนี้อาจกลายเป็นแรงผลักดันของวันพรุ่งนี้หรืออาจกลายเป็นบาดแผลที่ต้องใช้เวลารักษาแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือการดวลกันระหว่างไทยกับเวียดนามยังคงเป็นคู่ปรับที่เต็มไปด้วยอารมณ์เรื่องราวและความหมายเกินกว่าผลสกอร์ในสนามและตราบใดที่ทั้งสองทีมยังคงพัฒนาต่อไป การเจอกันในครั้งต่อๆไปก็จะยังคงเป็นแมตช์ที่ทั้งอาเซียนจับตามองอย่างไม่อาจละสายตาได้ กระแสดราม่าระอุในโลกโซเชียลอาเซียนปะทุขึ้นอีกครั้ง หลังเกมวอลเลย์บอลหญิงที่สาวไทยโชว์ฟอร์มแกร่ง เอาชนะทีมชาติเวียดนามได้อย่างเด็ดขาด จนทำให้ความหวังและความฝันของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามต้องพังทลายลงต่อหน้าต่อตา เสียงคอมเมนต์จากฝั่งเวียดนามหลั่งไหลออกมาอย่างร้อนแรง ทั้งผิดหวังเจ็บปวดเสียดสีไปจนถึงยอมรับความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ว่ากำแพงที่ชื่อว่าทีมชาติไทยยังสูงเกินจะก้าวข้ามโดยเฉพาะประโยคที่ถูกพูดถึงอย่างมากในหมู่แฟนกีฬาอาเซียนว่าไม่มีตู้เย็นไม่มีวันชนะไทย ซึ่งสะท้อนความแตกต่างด้านมาตรฐาน ระบบการพัฒนาและความต่อเนื่องของทีมชาติไทยได้อย่างเจ็บแสบ